สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้แหม่มกับพี่นัท กำลังไปตลาดศรีเมืองนะคะเราผ่านเทศบาลเมืองราชบุรีค่ะ โอ้โห เชียงอ่าเชียง <laughs> จะบอกว่าที่ศรีเมืองนะคะศรีเมืองใกล้ๆศรีเมืองเนี่ย เราก็มองเห็นวิวภูเขาแล้วค่ะพี่นัทอันนั้นเป็นภูเขาอะไรคะ
เนี่ยแล้วภูเขาแก่นจันทร์
ภูเขาแก่นจันทร์เราเคยไปไหมคะ
เราเคยขึ้นไปครั้งหนึ่ง
อ๋อเราเคยขึ้นไปครั้งหนึ่ง
อยากไปไหมฮะ
ก็อยากไปอีกอยู่ดีนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าน่าจะไปหลายปีแล้วจำไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไป
ที่สูงๆเลยใช่ไหมคะที่มีเจ้าแม่กวนอิมหรือเปล่าหรือว่าอันนั้นหนองหอย
ไม่หอย
ตรงนั้นหนองหอยนะคะที่มีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะตอนนี้เราก็ติดไฟแดงอยู่ค่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะคะเขาบอกว่าถ้าเลี้ยวซ้ายไปศาลากลาง ไปศาลจังหวัดนะคะแล้วก็มีโรงเรียน อนุบาลด้วยด้านซ้ายมือแต่เราต้องตรงไปนะคะคุณผู้ชมตรงไปเพื่อที่จะไปตลาดศรีเมืองเป็นตลาดใหญ่นะคะ คล้ายๆตลาดค้าส่งนะคะสินค้าหลายอย่างเลยค่ะ แบบเคยมาซื้อทุเรียนที่ตลาดศรีเมืองนะคะ แล้วก็เคยมาซื้อ อย่างอื่นด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม เราผ่านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรีเราผ่านโรงพยาบาลแม่และเด็กอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้คืออะไรเอ่ยสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลางสี่นะคะ ด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายมือจะเป็นร้านหมูวันนานะคะคุณผู้ชม ของฝากของราชบุรีอ่ะเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอ ตลาด แห่งที่ เท่าไรของราชบุรีค่ะพี่นัทเป็นเป็นสิทธิ์อ่าเป็นตลาดใหญ่เลยค่ะขายส่งใช่ไหมคะ
ใหญ่
ผ่านศาลนะคะสาธุค่ะ ถ้าอยู่ที่โคราชก็จะคล้ายๆกับตลาดสุร นารีนะคะตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วอ๋อนี่ไงเขาจะมีมะม่วงแก้วมังกรทุเรียนก็คือเป็นประเภทสินค้าคล้ายๆตลาดไทยที่ปทุมธานีนะคะคุณผู้ชมเป็นตลาดขายส่งของจังหวัดราชบุรีแล้วก็จะมีสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดราชบุรีเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะโอ้ตลาดใหญ่มากๆนะคะก็คือพ่อค้าแม่ค้าที่เขาจะ
เหมือน เหมือนตลาดไทยเลยค่ะ
เหมือนตลาดไทยเขาจะซื้อสินค้าไปขายส่งเนี่ยเขาต้องมารับที่นี่
โอ้กว้าง
โอ้ใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ฝั่งนี้เป็นอาคารห้า มีกล้วยมะพร้าวสับปะรดขนุน ก็คือเป็นประเภทของสินค้า ชื่อบริษัทนะคะ บริษัทแอคโกรคอมเมิร์ซกรุ๊ปจำกัด ผู้ดำเนินงานตลาดกลางผักและผลไม้จังหวัดราชบุรีหรือว่าศรีเมืองนั่นเองนะคะ ฝั่งด้านนี้ก็จะมีร้านค้านะคะ ขนมจีนทับหลวง อาคารแปดจะเป็นตลาดสดค่ะ อาคารแปดเป็นตลาดสด ด้านซ้ายมือก็มีของชำค่อนข้างเยอะ มีลูกศรเขาบอกว่าสับปะรดนะคะ ไปทางโน้น ใครจะซื้อสับปะรดไปขายก็ต้องมาฝั่งนี้อยู่ที่อาคารห้า อาคารห้าจะมีกล้วยขนุนมะพร้าวสับปะรดนะคะ อยู่ด้านนู้นเลยใหญ่เบ้อเริ่ม พ่วงข้างรับจ้างอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็จะมีร้านพวงมาลัยก็จะอยู่ฝั่งนี้ พริกแกงวันนาจำหน่ายปลีก และส่งอยู่ด้านนี้ชาลีฟาร์ม ไปรษณีย์ไทยนะคะ ขนส่งนิ่มเอ็กเพรส คาเฟ่อเมซอนนะคะ สวยพารวยก็จะอยู่ฝั่งนี้เช่นเดียวกัน นี่ก็จะเป็นโซนของตลาดนะคะ โอ้โห ก็มีอาคารแบบหลายอาคารมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม
โอ้ดูเข้าไปยันนู่น
โอ้ ไปถึงตรงนู้นเลย คล้ายๆตลาดไทยจริงๆค่ะ นี่ก็จะเป็นตลาดแบบของสดเหรอคะพี่นะฝั่งนี้อะ
เดี๋ยวเราจะเข้าตลาด
เราจะเข้าฝั่งนี้เลยใช่ไหมคะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปซื้อปลาหมึกนะคะ มาย่างนะคะคุณผู้ชม ด้านซ้ายมือจะเป็นร้านยากมลวันเภสัชนะคะ ช่วงเช้าคึกคักมากนะคะ ซ้ายมือมีตู้ เอ ที เอ็ม ของกสิกรกับกรุงไทยนะคะ ด้านซ้ายมือฝั่งตรงข้ามกับศูนย์อาหาร เขาบอกว่าสีเมืองนี่นะคะ โอ้โห ใหญ่มาก เริ่มเลย เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อน อ่ะ มอเตอร์ไซค์เราก็จะจอดตรงนี้นะคะ โอ้ย ของกินเยอะมากพี่นะคะ การที่เราได้มาช่วงเช้านี่เป็นการเปิดหูเปิดตามากๆเลยนะคะ เข้าไปในตลาดสีเมืองกันเลยนะคะ
แบบรถลูก
ก็จะมีรถขับเข้ามาด้วยนะคะคุณผู้ชม
นี่ขนมใส่
กล้วยทอดนะคะ หมูปิ้งค่ะพี่นะคะ
ขนมใส่ไส้หรือเปล่า
แม่สำรวย มีขนมใส่ไส้ด้วย ฟรุตสลัดนมสด ขนมถังทองข้าวหวัง น้ำแล้วก็ลูกชิ้น
เดี๋ยวเราซื้อตลาดนี้เลยทีเดียวดีกว่า
ใช่ค่ะ ตลาดนี้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะพี่นัทค่ะ สาธุค่ะ มีพระท่านมาบิณฑบาตยามเช้านะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นของสดนะคะ เดี๋ยวเราเดินชมก่อน แล้วเราเดินชมก่อนเราเอาแบบไหนบ้าง
ปู
ค่ะ วันนี้พี่นาจะซื้อปูใช่ไหม
ก็ มีสองอย่างค่ะ มีหลนกับ
ทำเมนูอะไรคะวันนี้
มีหลนกับ ต้ม
หรอ หลนกระต้มปะ ตอนนี้แหม่มนัดก็อยู่ที่ตลาดศรีเมืองนะคะ โซนนี้จะเป็นของสดนะคะ โอ้ยเยอะไปหมดเลย อันนี้ปู
ดูดูปูแปะไปด้วยดีกว่า
ได้ค่ะ ปูแปะ อันนี้ปลา อันนี้ปลา ฝั่งนี้ปลา กบ โอ้ กบอยู่ตรงนี้ ปลาใหญ่
นี่ดูปลาตัวใหญ่
อืม โอ้ยปลาเยอะมากเลย ประเภทปลาจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ปู ปูม้า อันนี้ปูอะไรคะพี่นะ พี่ดาวร้านนี้เลยปะ
เยอะเลยเดี๋ยวไปพี่ไปดูอีกเผื่อเผื่อมีสิบ
มีเยอะเลยเนาะ อ่ะ พี่นาเขาจะเอาปูไปหล่นนะคะ
นี่เป็นเนื้อแล้ว
เป็นลูกชิ้น แล้วก็เป็นเนื้อแล้วใช่ไหมคะ โอ้ คึกคักมาก อันนี้ไม่ใช่ปูแปะหรอ
ไม่มี แล้ว ร้านนู้นตัวใหญ่
ไม่มีปูแปะเหรอคะ พี่นายเขาจะซื้อปูแปะนะคะคุณผู้ชม
อันนั้นตัวใหญ่
เราก็จะต้องเดินระวังนิดนึงเดี๋ยวปลากระโดดมาให้ เอ่อ มาใส่เรานะคะ ไหนคะปูแปะ
ไม่ร้านนี้ตัวใหญ่กว่า
อ๋อ ตัวใหญ่
เอาร้านนี้เลยนะ
แล้วแต่พี่นัทแล้วค่ะ
ก็หอย แต่ไม่มีใครทำอ่ะ
เดี๋ยวให้พี่นัทเลือกปูไปก่อนนะคะ คุณผู้ชมเราเจอกันใน อี พี หน้านะคะ ตอนนี้แบมกำลังแบบว่า เอ่อ ตะการตาไปหมดเลยนะคะ กับสินค้าในตลาดศรีเมืองนะคะ เพราะว่ามีเยอะมากๆเลยนะคะ เหมาะกับ ทุกท่านที่จะมาจับจ่ายใช้สอยก็คือมาที่นี่ก็คือครบทุกอย่างเลยนะคะ มีเยอะมาก ตอนนี้พี่นัทกำลังเลือกปู พี่นัทอันนี้ปูอะไรคะ ปูแปะเหรอ
ปูไอปูลม
ปูอะไรคะ
ปู ปูลมตัวใหญ่มากเนี่ยหล่นอร่อยเลย
หรอแบบนี้เลยเหรอ
เอา ซื้อใหญ่สุดเลยโลละห้าสิบเพราะว่าตัวนี้มันน้อยไง
โลละร้อยห้าสิบบาทก็ต่างกันแค่สิบบาทเอง
ตัวเล็ก ใช่เอาร้อยสามสิบตัวนี้หรือจะเอาค้าค้ากัน
อย่างละสิบอย่างละสิบบาท เอาใหญ่ก็เอาใหญ่
ใหญ่เลย ดูดินี่ถึงโลยังไม่รู้หนักนะเนี่ย
นะคะ
เนี่ยตัวใหญ่เลย โอ้ย